สวัสดีจ้า พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยจ้าเด้อ สลิดหายดีแล้วนะคะ สลิดหายดีแล้วแต่ก็ยังกินเยอะอยู่ แต่ก็กินเยอะอยู่แต่ว่าก็ยังเพลียๆอยู่ด้วยจ้าเด้อห่อนแห้ง ฝนตกลงมากับไข้แน่เลยจ้ะ ว่าก็ได้มาไทย ป้อนยากินข้าวป้อนยาแล้วเรียบร้อยก็ให้เขานอน นี่จ้ะ เข้ามา จะเข้าก็เข้าอึ๊บอืม ไป กินข้าวเรียบร้อยสีหมอกก็หายดีแล้ว สีหมอกก็เล่นกับเพื่อนแล้วเมื่อวาน <coughs> ไข้สองตัว สีหมอกไข้หายดีแล้วจ้ะ เมื่อวานสีหมอก วิ่งไม่ได้เลยให้กินยา แก้ไข้ คู่กันกับน้อง ก็วันนี้ก็วิ่งได้แล้วเนี่ยกินได้วิ่งได้เนอะ สีหมอกเนอะ สีหมอกหายดีแล้วครับ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ ผมกินยาแก้ไข้กับน้องแล้วครับ เนี่ย เบิ่งกับพี่น้อง จะไร จ้องจะสกัดกันได้จักเป็นยัง ไอ้นี่ ตัวนี้ก็อะตึงตึง อะตึงตึง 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 นี่สวยอยู่เนี่ย สวย สวย ลงมาแล้ว ลงมาแล้วสลิดลงมาแล้ว อืม ตัวเล็กกระหล่องนะ อืม อืม <laughs> รอด อืมพี่น้อง หิวน้ำ สลิดมากินน้ำ อันนี้ บ่แม่นสกปรกได้จ้ะกระป๋องก็ถือสีตะโดนแล้วล่ะ อ่าซื้อมาใหม่ๆหรอกมันสีกระเด็นใส่นะจ้ะ เสียดายก็เลยมาใส่น้ำให้แมว โดนแล้วเด้อจ้ะบ่แม่นสกปรกเด้อ กินอิ่มยังหลงน้ำกินอิ่มยังน้องกินอิ่มยัง เออกิน ตัวยังห่อนหุ่มหุ่มอยู่ บ้านในเช้าดีได้เนี่ย เอ้ย สองตัวนี้เอากันดีดีเด้เนี่ยเนี่ย หืมหืม ไปรีไปต้นอยู่ทางใดเบิดก็ยังเป็นทรงหน่อยๆ <laughs> เนี่ยอ๋อทางนี้ นี่ นี่คุดน้ำตาลเนี่ยคุดน้ำตาลเนี่ยคนงามงามพี่น้องเลยเงาหมดปั๊บ ถึง อ้วนละอ้วนขึ้นละ <laughs> ดื้อละนี่ ดื้อละสีหมอกดื้อละนี่ ดื้อแล้วจ้ะ <laughs> เมื่อวานนี่อู้ยเมื่อวานนี่ว่ามันก่อนนี่ว่ามันลูกสิบ่รอด <laughs> ตัวยังหอนหุ่มๆอยู่นั่นน่ะ นอนแล้วนั่นน่ะ เออ <laughs> มักหลายเนี่ยเนี่ยเห็นนั่นน่ะ มักคัก อืม อืม อืมไป นี่ข้างในนี่ก็มีได้พี่น้องตึ๊ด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 นี่นี่นี่ หืม <coughs> เอ้า <laughs> เอ้าใครแล้วเนี่ย ฝนเนี่ย เอาฝนเนี่ย ฝนชอบมากเลยเปเนี่ยฝนชอบมาก เนี่ย ฝนชอบมากเลยเปเนี่ยเนี่ย มากหลายน้ำฝนมาเป มักหลาย เอามักหลาย เอามักหลาย มักหลายเปน อืม นี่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 นอนอาซาอะนอนอาซาอันนั้นนั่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 นอาซา ท้องไข่อ่องป่องแล้วเนี่ย สมจิตเนี่ย ท้องไข่อ่องป่องอะสมจิตอะ กินหลายอะนะ <laughs> ม่วนหลาย เล่นในเปม่วนหลายน่ะนะเล่นในเปม่วนหลายเนี่ย ม่วนคักเนี่ย ม่วนหลาย เข้ามากะกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้ะพี่น้องเด้อหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือกำลังใจเด้อจ้ะ คือหนึ่งกำลังใจ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อซอยกดซับตะไคร้กดกระดิ่ง และกดติดตามให้นำเด้อจ้ะเด้อ สำหรับการติดตามก็ขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายทุกท่านแข็งแรงเด้อจ้ะเด้อ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ